สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจ๊เมาท์เล่าบันเทิงนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องดาราข่าวไหนแซ่บข่าวไหนดีข่าวไหนโดนข่าวไหนดังอย่าลืมไม่ยากค่ะแค่กดติดตามสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้เลยนะคะเจ๊เมาจะมาเล่าบันเทิงให้ทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ๊เมามาแล้วนะคะมาเล่ามาเกาเหล่าบันเทิงให้ฟังเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าข่าวไม่แซ่บก็ไม่เมาอ่ะเนาะแต่ว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวกันมาสักพักแล้วนะคะเขาก็มีกันลือๆกันนะคะว่ามีดาราดังนะคะเลิกกันเงียบๆไม่อยากบอกใครนะคะอยากจะเงียบๆอ่ะเนาะเราก็คันอยากจะรู้นะคะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะใช่คู่นี้หรือเปล่าเวียร์เบลล่านะคะจะเลิกเงียบดังที่ข่าวว่าไหมนะคะวันนี้คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์เขาก็มาเคลียร์ชัดเลยนะคะเลิกไม่เลิกจริงไม่จริงอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยจ้า คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะปัดเป็นคู่รักเลิกเงียบเนอะยังหวานกันดีอยู่แท้ๆค่ะแค่ไม่มีรูปคู่กันในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองอ้าวก็เป็นข่าวเลยสิคะเขาก็ถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบได้อันเนอะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารถกับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญนะคะล่าสุดค่ะ1 มีนาคม 64 ที่ผ่านมานะคะนักข่าวก็ได้มีโอกาสเจอกับพระเอกหนุ่มที่มาร่วมงานบรีดเปลี่ยนโลกนะคะที่อาคารยูนิลิเวอร์นะคะจึงได้สัมภาษณ์กันสดๆไปเลยเขาก็ได้ถามคุณเวียร์นะคะถูกโยงว่าเป็นคู่รักเลิกกันรับวาเลนไทน์ตกใจหรือแปลกใจอะไรมิจ๊ะหนุ่มเวียร์ก็ตอบเลยบอกว่าไม่ครับไม่ได้แปลกใจเลยไม่ได้คุยกับน้องเลยเรื่องนี้ก็มองเป็นเรื่องปกติอะเนาะมีข่าวนี้ก็ไม่ซีเรียสเลยอยู่มานานแล้วก็เป็นปกติของข่าวความหวานไม่เคยลดลงอยู่แล้วครับ ไม่รู้สิอะไรมันคือมากน้อยผมไม่รู้หรอกถามว่าพยายามเติมความหวานให้กันอยู่เรื่อยๆไหมก็ไม่ได้พยายามผมก็ทำเป็นปกติของผมละครับแต่ละคนก็มีการแสดงออกไม่เหมือนกันของเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ วาเลนไทน์ที่ผ่านมาแอบส่งดอกไม้ไปให้เบลล่าไหมเอ่ยหนุ่มเวียก็ตอบว่าไม่ได้แอบครับผมก็ส่งเหมือนเดิมแหละแต่วันนั้นไม่ได้เจอกันเพราะทำงานครับช่วงนี้ทำงานทุกวันก็ดีครับดีกว่าไม่มีงานนะเนอะต่างคนต่างทำงานแต่ก็คุยกันตลอดนะครับที่ผมโพสต์คิดถึงก็หมายถึงทุกคนครับเพราะช่วงนี้กลับมาอยู่ในช่วงที่กลับมาทำอะไรก็ลำบากกันเนอะในช่วงโควิดแบบนี้ นักข่าวก็ซอกแซกไปอีกแล้วค่ะว่า plan ก่อนหน้านี้มีจะไปเที่ยวด้วยกันล้มเลิกเลยใช่ไหม หนุ่มเวียตอบว่าจริงๆเราไม่ได้วางแผนกันมาสักพักแล้วเพราะยังอยู่ในช่วงที่ไม่รู้ว่าจะไปได้จริงหรือเปล่าเพราะเราอกหักจากครั้งแรกที่ไปเที่ยวไม่ได้เพราะโควิดนี้เองก็เลยเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด นักข่าวก็เลยถามว่าไม่ว่างจนต้องเอาน้องหมาไปฝากเบลล่าเลี้ยงเลยเหรอ หนุ่มเวียก็เลยตอบว่าไม่ใช่อะครับ ตัวนั้นเหมือนซื้อมาแล้วเอาไปฝากพี่สาวน้องเลี้ยงนะ แต่ว่าไปไปมามาเขาชอบเขาก็เลยขอเลี้ยงตอนช่วงมันเด็กๆ เดี๋ยวโตผมก็เอากลับมาแล้วครับเห็นใน IG ใส่เบอร์ผู้จัดการส่วนตัวเป็นพลอยผู้จัดการคนเดียวกับเบลล่าเลยเหรอ นะครับหนุ่มเวียก็เลยตอบว่าจริงๆ ตอนนี้ผมก็มีคนดูแลครับ ชื่อน้องวีนัสมาคอยดูแลคิวให้ ถ้าอยากติดต่องานก็ตามเบอร์ที่ลง IG ได้เลย แล้วพลอยมาช่วยดูเรื่องอะไรบ้างนะคะ หนุ่มเวียก็ตอบว่าไม่หมดครับ เพราะช่วงนี้นะคะมีผู้จัดการคนเดียวกัน มีผู้จัดการคนเดียวกันงานคู่จะเยอะกว่าเดิมไหมนักข่าวถามไปนะคะ ซึ่งหนุ่มเวียก็บอกว่าไม่หรอกครับจริงๆ เราก็ไม่ได้อยากโปรโมทขนาดนั้น เราอยากให้เขาเลือกเราที่ความสามารถมากกว่านะครับ หนุ่มเวียก็ตอบชัดเจนแล้วว่าเนอะที่วันวาเลนไทน์ไม่มีรูปคู่กันเพราะติดงานทั้งคู่เลย แต่ความรักก็เหมือนเดิมหมั่นเติมความหวานให้กันตลอดอะเนอะแฟนคลับอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะเวียเบลล่าเขาออกมายืนยันแบบนี้แล้วยังรักดี happy อยู่จ้า จบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ข่าวโดนๆข่าวแซ่บๆของเราดารานะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้เลยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆค่ะ